เท้าขาออกไปขาได้ไหมโอ้โอจ้าจมันยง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 เหนื่อยอ่ะหนมันมันยงมันมันมันยงมันยงมันยงมันยมันยงอ๋อันึ่มันยงมันยงมันยงมันโอ้ 嗯。Mm hmm.